T-chrome ลดน้ำหนักลดสัดส่วนอย่างได้ผลด้วยผลิตภัณฑ์ที่เน้นสภาวะทางชีวภาพของร่างกาย ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงมีผู้คนมากมายที่น้ำหนักเกินแล้วอยากมีตัวช่วยที่จะช่วยให้มีรูปร่างที่เข้าที่ ลดน้ำหนักลงให้ได้มาตรฐานเร็วขึ้น เพราะมันลดได้ยากเย็นจริงๆ นอกจากต้องทานอาหารคลีนที่ไม่ค่อยจะอร่อยแล้ว ยังต้องออกกำลังกายอย่างเคร่งครัดอีกด้วย ซึ่งบางคนนั้นไม่ชอบเลย แต่ตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์T-chromeที่จะสามารถช่วยให้คุณลดน้ำหนักลงได้อย่างรวดเร็วถึง 5 กิโลกรัมภายในสัปดาห์แรก โดยไม่ทำให้เกิดอาการเหนื่อยอ่อน หรืออ่อนเพลียใดๆเลย มีความปลอดภัยแน่นอน 100% เพราะด้วยส่วนผสมที่มากจากธรรมชาติแท้ ให้ประสิทธิภาพในการทำงานที่โดดเด่น หุ่นของคุณจะกลับมาเพรียวสวยในเร็ววันได้อย่างแน่นอน T-chrome ช่วยลดน้ำหนักได้อย่างไร ด้วยส่วนประกอบที่มากจากธรรมชาติแท้ 100% ที่เราได้คัดเลือกและผสมผสานให้เป็นหนึ่งเดียว ทำให้ผลิตภัณฑ์ T-chrome สามารถลดน้ำหนักให้คุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเน้นไปทางสภาวะทางชีวภาพร่างกาย เข้าใจกลไกการทำงานของร่างกายของผู้ที่มีน้ำหนักเกินมาตรฐานได้เป็นอย่างดี ทั้งยังช่วยให้คุณไม่เกิดอาการอ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย ไม่มีอาการหัวใจเต้นแรงหรือทำงานหนักเหมือนยาลดความอ้วนชนิดอื่นๆที่คุณเคยมา ยกระดับการเผาผลาญพลังงานในร่างกายให้ทำงานได้ดีและมีประสิทธิภาพ ดักจับไขมันที่รับประทานเข้าไปไม่ให้ถูกดูดซึมไปใช้ ขับสารพิษภายในร่างกาย ขับไขมันสะสมที่เราได้สะสมไว้นานแรมปีให้ออกมา ลดความอยากอาหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งในมื้อเย็นที่โดยปกติแล้วคุณอาจเผลอรับประทานเข้าไปมากกว่ามื้ออื่นๆ จึงเป็นผลให้น้ำหนักของเราลดลงพร้อมทั้งสัดส่วนที่กระชับขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทั้งยังสามารถมั่นใจได้ในความปลอดภัยแน่นอน ไร้ผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายใดๆและไม่มีสารเสพติด น้ำหนักของคุณจะลดลงอย่างต่อเนื่อง ร่างกายสดชื่นและมีชีวิตชีวาไม่กลับมาอ้วนอีกครั้งแน่นอน หลักการทำงานของT-chromeหลักการลดน้ำหนักและดูแลสุขภาพของT-chromeที่สามารถมอบให้แก่ทุกท่าน นอกจากความปลอดภัยที่สามารถมั่นใจได้ 100% แล้วมีหลักการทำงานที่โดดเด่นดังนี้ สามารถเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานของร่างกายให้สูงขึ้น คุณจะสามารถเผาผลาญพลังงานได้ตลอดเวลาแบบ 24 ชั่วโมงแม้กระทั่งในขณะที่คุณหลับอยู่ ทำให้คุณรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า ไม่ทำให้เกิดอาการอ่อนเพลียไม่ทำให้ง่าวงเหงาหาวนอนระหว่างวัน ลดความอยากอาหารทำให้เรารับประทานอาหารได้ในปริมาณที่พอเหมาะ ไม่ทำให้เกิดอาหารโหยอาหาร ลดสัดส่วนให้กระชับขึ้นลดผิวเปลือกส้มทำให้ผิวเรียบเนียนจนคุณสัมผัสได้อย่างชัดเจน บำรุงร่างกายให้แข็งแรง ต้านโรคภัยไข้เจ็บที่มากับความอ้วนได้เป็นอย่างดี ส่วนประกอบที่ทรงอานุภาพของ T-chrome สิ่งที่ทำให้ T-chrome มีความพิเศษมากที่สุดคือองค์ประกอบที่ทรงคุณภาพและประสิทธิภาพสูง ที่เราได้คัดเลือกสรรให้มาอยู่รวมกัน ต่อสู้ในการลดน้ำหนักและดูแลสุขภาพโดยรวมของผู้ใช้อย่างได้ผล เป็นสารสกัดที่มากจากธรรมชาติแท้ 100% องค์ประกอบเหล่านั้นได้แก่ สารสกัดจากส้มแขก Garcinia Cambogia Extract ส้มแขกเป็นผลไม้ขนาดเล็กที่มีรสเปรี้ยว ช่วยในการลดความอ้วนได้ดี ช่วยเร่งระบบการเผาผลาญของร่างกาย ช่วยลดความอยากอาหารร่างกายไม่กลับมาอ้วนอีก ช่วยยับยั้งเอนไซม์ในกระบวนการสร้างไขมันจากการรับประทานอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต ช่วยรักษาโรคเบาหวาน ลดความดันได้ใช้เป็นยาระบายอ่อนๆแก้อาการท้องผูกได้ สารสกัดจากถั่วขาว White Kidney Bean Extract อุดมไปด้วยสารอาหารหลากหลายชนิดที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย สามารถช่วยลดน้ำหนักลดระดับน้ำตาลในเลือด ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้สมดุล ลดการดูดซึมสารอาหารประเภทแป้งได้เป็นอย่างดี ลดความเสี่ยงของการเป็นโรคเบาหวาน ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายให้เป็นไปอย่างปกติ แก้ไขปัญหาอาการท้องผูกได้ดี สารสกัดจากเห็ดหลินจือ Reishi Extract เครื่องยาจีนโบราณที่มีประโยชน์มากมายต่อสุขภาพของตนเรามานานแสนนานแล้ว สามารถช่วยลดความอ้วนได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ช่วยขับไขมันและคอเลสเตอรอลออกจากร่างกาย ช่วยย่อยอาหาร มีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆบรรเทาอาการเหนื่อยล้าอ่อนเพลียทำให้ร่างกายสดชื่น ป้องกันการเกิดเส้นเลือดอุดตันลดความดันช่วยให้การทำงานของหัวใจเป็นไปอย่างปกติและมีประสิทธิภาพ ผงพริกไทยดำ Black Pepper Powder พริกไทยดำสามารถลดความอ้วนและลดน้ำหนักได้จริง ลดไขมันเดิมที่สะสมอยู่ภายในร่างกายและป้องกันการก่อตัวสะสมใหม่ของไขมันได้เป็นอย่างดี ช่วยให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานที่ได้รับจากการรับประทานอาหารไปใช้ได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ผลการทดลองใช้ T-chrome จากผู้ใช้จริง ผลการทดลองใช้ T-chrome จากผู้ใช้จริงที่ได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์เป็นเวลา 30 วันทำให้ T-chrome ได้สร้างปรากฏการณ์ที่น่าพอใจให้แก่ผู้ทดลองใช้มากมาย ทั้งที่เป็นอาสาสมัครเพื่อการทดลองทำการวิจัยโดยเฉพาะและผู้ที่ใช้จริงที่ได้ซื้อหาผลิตภัณฑ์ของเราไปใช้เอง แน่นอนว่าประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ T-chrome นั้นโดดเด่นและเห็นผลได้ชัดเจนเป็นอย่างมาก จากสถิติ 96% พวกเขาสามารถลดน้ำหนักลงได้ถึง 15 กิโลกรัมภายใน 1 เดือน และโดยส่วนมากแล้วพวกเขาสามารถลดน้ำหนักลงได้ 5 กิโลกรัมภายในสัปดาห์แรกเท่านั้น ทำให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกายที่เด่นชัดจริงๆ รูปร่างที่เปลี่ยนไปหลังจากที่น้ำหนักลดลง สัดส่วนที่ลดลงไปหลายนิ้วทำให้พวกเขากลับมาใส่ยีนตัวเก่าๆได้อย่างมีความสุข ทั้งยังไม่มีผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายใดๆไม่มีอาการอ่อนเพลียเหนื่อยล้าจากการขาดสารอาหารเลย เพราะคุณยังสามารถรับประทานอาหารได้ตามปกติ แถมผิวเปลือกส้มที่เคยมีตามต้นแขน ต้นขาก็หายไป ได้ผิวที่เรียนเนียนคืนมาแทนที่ นับว่าสร้างความพึงพอใจให้กับผู้ทดลองใช้เป็นอย่างมากอย่างเหนือความคาดหมายเลยทีเดียว จากเสียงร่ำลือและรีวิวที่มากมายของผลิตภัณฑ์ทำให้T-chromeกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุดภายในระยะเวลาไม่นาน และเรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งในน้ำหนักที่ลดลงของทุกท่าน และสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด รวมไปถึงการที่ได้อยู่ห่างไกลโรคที่จะมากับความอ้วนเป็นโบนัสที่ยิ่งใหญ่อีกด้วย คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ นายแพทย์ทศพรเหมันนรินทร์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคอ้วน แนะนำว่าการที่คนเรานั้นจะมีน้ำหนักเกินอาจเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ แต่หลักๆเลยคือ การรับประทานอาหารในปริมาณที่มากเกินไป ได้รับพลังงานสูงมากเกินไปในแต่ละวัน ทำให้เผาผลาญออกไปไม่ทันการและเกิดการสะสมในร่างกายในที่สุด นอกจากสาเหตุนี้ก็มีเรื่องกรรมพันธุ์ การเป็นโรคบางชนิด การใช้ยาบางชนิดเป็นต้น ซึ่งแน่นอนว่ามันช่างลดน้ำหนักลงมายากเหลือเกิน สำหรับบางคนที่ไม่มีเวลาที่จะดูแลเรื่องอาการการกินให้ถูกต้อง และไม่มีเวลาออกกำลังกาย จึงเป็นไปได้ยากมากที่จะลดน้ำหนักลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ หมอขอแนะนำผลิตภัณฑ์T-chromeให้เป็นตัวช่วยสำหรับการลดน้ำหนักของทุกคน เพราะสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัน ไม่มีสารอันตรายใดๆต่อร่างกายทั้งสิ้น เพราะส่วนผสมมาจากธรรมชาติแท้ ทำให้มีประสิทธิภาพในการลดน้ำหนักสูง สามารถลดน้ำหนักได้อย่างรวดเร็วทันใจ ไม่ต้องเหนื่อยออกกำลังกายมากมายก็ลดน้ำหนักได้เช่นกัน แต่อย่างไรก็ตามต้องหาเวลาออกกำลังกายเป็นประจำด้วย เพราะร่างกายต้องแข็งแรงมาเป็นอันดับหนึ่ง ขอให้ทุกคนโชคดีกับการลดน้ำหนักที่ถูกต้องและมีสุขภาพที่ดีครับ T-chromeของแท้หาซื้อได้ที่ไหนในประเทศไทย การหาซื้อT-chromeของแท้ไม่ได้ยากเย็นอย่างที่หลายคนคิด เพียงแต่ต้องระวังของปลอมในท้องตลาดทั่วไปให้ดี เพราะผลิตภัณฑ์ของแท้ไม่ได้มีวางจำหน่ายทั่วไปในท้องตลาด แต่สามารถสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ผู้ผลิตอย่างเป็นทางการของเราเท่านั้น เพื่อให้ได้ของแท้แน่นอน 100% โดยที่ไม่ต้องเสี่ยงที่จะได้ของปลอมมาใช้เลย เพราะเมื่อใดก็ตามที่คุณสั่งซื้อจากท้องตลาดทั่วไป ร้านขายยาร้านขายอาหารเสริมหรือแม้กระทั่ง Lazada Shopee Amazon AliExpress เราไม่สามารถการันตีได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ที่คุณจะได้รับเป็นของแท้หรือไม่ เนื่องจากเราเองไม่เคยวางจำหน่ายตามช่องทางดังกล่าวมาเลย ฉะนั้นเพื่อให้ได้ของแท้แน่นอน สามารถสั่งซื้อได้ที่เดียวเท่านั้น คือเว็บไซต์ผู้ผลิตอย่างเป็นทางการของเราเท่านั้น เหนื่อยหน่อยนะคะ สมัยนี้ที่มีผู้ผลิตมากมายหลายรายผลิตของปลอมที่ไม่มีคุณภาพออกมาจำหน่าย ทำให้กรรมไปตกอยู่ที่ผู้บริโภคเพียงฝ่ายเดียวต้องเสียเงินซื้อของปลอมและอาจต้องเสียสุขภาพเพราะผลิตภัณฑ์ ที่ไม่มีคุณภาพหากอยากได้ของแท้ต้องสั่งซื้อโดยตรงที่เราเท่านั้นค่ะ